Hi are welcome to my channel. We're gonna watch today, guys. The Air Force shakes the border, sending at all branches of combat aircraft. Practice dropping five pound bombs, realistic fighting, van fighting must win. Okay, that's good news actually. Anyway, let's see, guys. If you guys want more about them, please comment down below. Let's go, guys. แล้วก็ท่าทีของกองทัพนะล่าสุดกองทัพก็ยืนยันว่ายึดถือเส้นพรมแดนของเราทุกประการนะไม่มีการไปยอมไปเส้นตามัมพูชาไม่มีนะถ้าแบบนี้ก็เท่ากับว่าถ้าไม่มีข้อตกลงนี้เราก็ยึดถือเส้นนี้กองทัพเรือก็ไม่เห็นกลัวอะไรใช่ไหมแต่กองทัพอากาศทีดนี้โอเคไฮว่ากองทัพอากาศครับได้มีการฝึกนะปกป้องอธิปไตย์ของกองทนี่ Important generals, right? Whoa. Okay, they are practicing. Huh? Hmm. Hmm. Okay, some the shots actually. Uh -huh. ฝึกเหมือนรบเมื่อรบต้องชนะค่ะ i c e o exciting r o this this affects o so hard right การรบกับหน่วยที่ไม่มีเครื่องบินอใช่แต่ปกติเขาซ้อมแอร์ทูแอของเขาอยู่แล้วไม่แต่ผอก็เรจะบอกว่าไอ้ที่ซ้อมอยู่เนี่ยไอ้ที่ควรพันพึงก็คือกองกำลังที่มีารกายานี่ยมอยู่ตอนนี้ ถูกไหมถูกอันนี้การทำกับเขาอาจจะไม่มีเจตนานั้นนะแต่ผมคิดไปเองอ่ะก็พอเหมาะพอเจอดฮิโซะเฮกไซน์ซ้อมใช้กับอากาศสู่พื้นนะใช่ทิ้งระเบิดไงโอ้โหแล้วแม่นซะด้วยสิแม่นแม่นมากวันนี้คุณวัฒนาน้านุ่มะผู้สื่อข่าวสายทหารก็ได้มีการโพสต์คลิปฮะ เนี่็คลิปคลิปนี้ Look at this one Oh my บ <Wow. S 1> mm ินมาด้วยเซอร์ไพรส์แอทแจากคิปเพค่ะแจ๊สามสิเก้าแล้ววันนี้ที่มาเนี่ยคุณวาสนาบอกว่ามาทุกรุ่นนะคะมาทั้งคลิปเพเอาคน F5 F16 ATC มาหมดเลยแม้จากทุกปี่บุรีปีนี่ไงนี่ไงักดนยักษ This นี่บุรี่สะเทือนถึายแดน

ในการประชุมสสพักวันนี้มีการพูดคุยเกี่ยวกับการสนับสนุนการทำงานรัฐบาลอย่างเต็มที่ในเรื่อง MOU 44แล้ว MOU 44รัฐบาลก็ใช้ในการเจรจาตั้งแต่สมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์รัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมจากนายนพดลปฐมมาร์ท e n a p ไปทางรัฐบาลเนี่ยรรคเพื่อไทยก็ติดตามอยู่นะครับแล้วผมมั่นใจว่ารัฐบาลจะสามารถตอบข้อห่วงใย ของคนที่ยืน่นหนังสือได้ทุกประเด็นในเวลาที่เหมาะสมนะครับเรื่องนี้ <Okay. S 1> เราไม่ได้มองกลุ่มพันธมิตรใหม่หรือกลุ่มของนายสนทิว่าเป็นศัตรูนะครับเรามองว่าเป็นคนไทยที่มีข้อห่วงใยเหมือนกันเราพร้อมรับฟังแต่สิ่งหนึ่งที่เราอาจจะยอมรับไม่ได้ก็คือการใช้ความเท็จเพื่อ,อขับเคลื่อนกระบวนการที่กระทบถึงเสถียรภาพของรัฐบาลอันนี้เนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่เจ็บปวดที่ ประเทศเคยเผชิญในช่วงปี2551ผมขอรื้อฟื้นเยเดียวสั้นๆครับผมนี่เป็นเหยื่อของการใช้ความเท็จในการพยายามที่จะปลุกเร้ากระแสชาตินิยมหรือกระแสเสียดินแดนกล่าวหาว่านบดบดขายชาติคงจําได้นะครับคราวนี้มาเอโมยขายชาติอีกแล้วมันเป็นแผนปฏิทุศกรรมเดิมๆซึ่งประเทศไทยไม่มีเวลาสําหรับการถูกกล่าวหาเท็จแล้วประเทศไทยจะเสียประโยชน์อย่างยิ่ง เวลาเราจะผลักดันวาระต่างการเมืองเราต้องคำนึงถึงประโยชน์ชาติมาก่อนนะครับไม่ใช่ประโยชน์ของกลุ่มการเมืองใดซ้อมในปีพุ่งตั้งคำถามว่าเจตนาที่จ together ื่อยกเลิกอโมยการยึดนังสืออันนี้คือรบโดนปฐมก็โจมตีการเคลื่อนไหวว่าปลุกเร้าชาติิยมกล่าวหาว่าขายชาติเคยทํามาแล้วตั้งแต่สมัยกรณีเขาพ่อวิหารตนเองตกเป็นเหยื่อมาแล้วนะกล่าวหาเท็จเสียประโยชน์บ้านเมือง นะอันนี้<ม>คุณพนพดลปัฐมะค่ะซึ่งถ้าย้อนกลับไปที่คุณปานเทพก็ยกขึ้นมาในการชี้แจงที่นิวสวนเนี่ยนะคือตอบโต้คุณพนพดลไปก่อนหน<ม>้านั้นแล้วว่าพูดครึ่งเดียว<ม>จริงๆที่ทําเรื่องเขาพรวิหารเนี่ยสารตัดสินว่าไม่ผิดเพราะไม่มีเจตนาแต่ให้การไปดําเนินการลงนามกับฝั่งกัมพูชาเนี่ย สารล้มนูนตัดสินสารปกครองตัดสินว่าไม่ถูกต้องนะอันนี้เป็นการต่อโตกันแล้วคุณรัฐนตรีปฐมาวันนี้ก็โต้อีกประเด็นหนึ่งครับคราวนี้เรื่องถ้าเดินตาม MOU 4 4มันจะเป็นการยอมรับเส้นของกัมพูชาจริงหรือเปล่ายืนยันว่าไม่เป็นความจริงครับ่องนี้นกุตสเปกอะไรนดํำเนินการเจรจาตาม MOU เป็นการยอมรับเส้นไหลทวีของกัมพูชาหรือที่เรียกว่าเส้นของ กัมพูชาเนี่ยไม่จริงนะครับเป็นความเข้าใจผิดเป็นการไปวิเคราะห์เองโดยสิ้นเชิงแล้วคนพวกนี้ก็เคยวิเคราะห์แล้วว่าผมทมําใหเสียดินแดนแต่ท้ายที่สุดศาลก็บอกไม่เสียดินแดนคน <I see. S 1> พวกนี้ก็ว่าการขึ้นทะเบียนมรดกของกัมพูชาจะครอบคลุมพื้นที่ทับซ้อนศาลโลกตัดสินว่าไม่ครอบคลุมพื้นที่ทับซ้อนอันนี้ <Okay. S 1> ผมจะบอกว่า Legal opinion หรือความเห็นทางกฎหมายมันต่างกันได้แต่คุณอย่าแป อย่าไปยึดถือว่าความเห็นของตัวเองถูกต้องแล้วมากล่าวหาคนอื่นว่<ม>าขายชาติทาไม่ได้ครับ <get> ในเรื่องของการจะวัดความยาวเราต้องใช้ไม้บรรทัดถูกต้องไหมฮะเวลาพูดถึงเรื่องอาหารยาท<ม>ึ่งสมบนตต้องไปออยอเวลาพูดถึงมาตรฐานอุตสาหกรรมต้องไปสมอ,อแต่เวลาที่มาถึงเรื่องของสนธิสัญ,ญญาและกฎหมายในแผ่นดินนี้เนี่ยประเทศนี้เนี่ยกรมสนธิสัญ,ญญาและกฎหมายคือที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาลเราต้องฟังครับเราต้องฟังเขา เขาเป็นข้าราชการที่มีความซื่อสัตย์สุจริตนักเรียนทุนเป็นคนที่มีความรู้เพราะฉะนั้นเมื่อกรมสนธิสัญญากฎหมายยืนยันว่า m o u ม4ไม่ได้ยอมรับเส้นเขตแดนของกัมพูชาเส้นไหลทะพิบของกัมพูชาเนี่ยต้องคืนรับฟังครับผมอยากจะกราบเรียนเพื่อนสื่อมวลชนว่าพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลนี้จะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางมิลลิเมตรเดียวครับไม่ใช่ตารางนิ้วโอเคเพราะฉะนั้นขอให้เพื่อนพี่น้องสบายใจว่าการดําเนินการเจรจาเนี่ย นอกจากหนึ mm ่งเราไม่ยอมรับเส้นไหลทวีปของกัมพูชาแล้วซึ่งมันมีเหตุผลเยอะแยะในในข้อ5 2ถ้าเจอจารล้มเหลวเพื่อนสุขชนนะถ้าเจอจาร์ล้มเหลวล้วไปไม่ได้ไม่กระทบถึงสิทธิของใครและกัมพูชาเลยนะครับแล้วนอกจากนั้น is making good right this u อ่ประกาศเขตไหลทวีตเมื่อปี2516คือท่าทีของประเทศไทยไม่เปลี่ยนแปลง นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีเอ็มอูขายชาติใดๆทั้งสิ้นประเด็นสุดท้ายครับมากล่าวหาว่ารัฐบาลนี้จ้องจะไปเกี้ยเซียกับกัมพูชาเอาน้ํามันและแก๊สมาแบ่งปันกันโดยไม่สนใจเรื่องเขตแดนอันนี้เป็นข้อกล่าวหาที่ไม่มีมูลความจริงทั้งสิ้นครับแล้วนอกจากนั้นแล้วคุณรัฐประดลเนี่ยก็ยังย้ำนะถ้ายกเลิกเอ็มอูสี่สี่ถามว่าฝ่ายกัมพูชาที่เขาอ้างเส้นของเขาเนี่ยมันจะหายไปไหมเขาก็ยังอ้างอยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นมันยังอยู่เหมือนเดิมการอ้างสิทธิทับซ้อนแต่จะทาให้ข nice ้อเท็จไม่เปรียบทาให้การเจราจาทางกฎหมายย่อนยานการลากเส้นไม่ถูกต้องไทยกัมพูชายังมีประเด็นพันธก,กรณีที่ทางกฎหมายต้องหาข้อ,อยุติกันเพราะฉะนั้นการเจราจายืนยันว่าาเดินต่อโปร่งใสไม่เสียพื้นที่ไม่งุบงิบการ mm. เจราจาต้องผ่านประตูห้าบานหนึ่งคณะกรรมการเจราจาเขตแดนร่วม สองคณะอนุกรรมการเทคนิคร่วมสามคณะกรรมการเทคนิคร่วมชุดใหญ่และต้องผ่านคอรมอรและต้องผ่านสภา <ทะ S 1> นี่คุณนุดนพดลปฐะบอกยืนยันว่าไม่มีการทาให้เสียดินแดนถ้าทําให้เสียดินแดนอยู่เป็นรัฐบาลไม่ได้ประชาชนไม่อหัยเพอเพอติดคุกด้วยเพราะฉะนั้นยืนยันไม่มี MOU ขายชาติออันนี้คือคุณนุพดลปฐะอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศปัจจุบเป็นสสบัญชีรายชื่อพักเพื <Okay. S 1> ่อไทยยืนยันว่า นะ MOU ไม่ใช่การยอมรับเส้นของกัมพูชาคแต่เป็นการตกลงกันว่าเราจะมาคุยกันนะนั่นเส้นเธอนี่เสน้นฉันเรามาคุยกันแล้วจะไม่มีการไปอ้างเรื่องเขตแดนตราบที่การตกลงเรื่องผลประโยชน์และเขตแดนมันยังไม่ยุติตาม MOU มูนี้จะเอาไปอ้างเป็นประโยชน์ไม่ได้ค่ะอันนี้คือคำอคชี้แจงของฝั่งคุณพยยนพดลทีนี้ที่คุณปานเทพนะตอบโต้ก่อนหน้านี้ที่เขาเอธิบายเนี่ยครับคุณปานเทพพัววงพังนนำเสนอ4ี่แผนที่นี้ แล้วก็อธิบายว่า s <S ของไทยเรา <respond. S 2> มีพระปรมาจารย์จงการอย่างไง mm. ของกัมพูชายัางไง mm hmm. แล้วพื้นที่เราได้เราเสียยังไง mm hmm. เดี๋ยวลองย้อนไปฟังบางส่วนนสั้นนะ่อน mm hmm. แล้วก็ข้อ6ของเขตไหลทวีปของอนุสัญญากรุงเจนีวาปี1958 mm hmm. เราเนี่ยมีอารยะมากยึดหลักตามเส้นนี้ <S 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 mm hmm. แต่ MOU กลับไม่แน่ใจ กับปล่อยให้มีคำว่าเส้นเขตแดนอย่างอื่นและการตกลงอย่างอื่นมาผสมกับเส้นมัธยะซึ่งเป็นเส้นที่แข็งแรงที่สุดถ้ากบูชามาเจรจาบนเส้นมัธยะเขาจะไม่มีทางมีพื้นที่แบบนี้ครับอาจจะกินเข้ามาในพื้นที่ไทยบ้างในพื้นที่การตกลงที่ไม่เหมือนกันก็ด้วยเส้นมัธยะแต่ไม่ใช่หลักการขีดแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับผมรู้ด้วย เขากำลังอ้างเหตุสิทธิทางประวัติศาสตร์ในแผนที่แนบท้ายสยามกับฝรั่งเศสมาตีความให้เราแพ้เหมือนเอเน็กซ์วันที่เราแพ้ปราสาทพ,พระวิหาร mm. mm. อันนี้คือแผ <I see. S 1> น,นที่สอง mm. กัมพูชาวันนี้เขามีรัฐธรรมนูญว่าห้ามรัฐบาลเจรจาเรื่องเขตแดน mm. ตอนนี้นะ <Yeah. S 1> ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วโดวยเฉพาะทางทะเลเปลี่ยนไม่ได้คือห้ามเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น mm. ถ้าฝ่ายไทยจะเจรจาตกลงกับกัมพูชาได้ด้วยการสนใจพื้นที่อ้างสิทธิในพื้นที่ละติจูด11องศาเหนือลงมาประมาณ1 6 0 0ตารางกิโลเมตรใต้ละติจูด11องศาเหนือที่มีรูปธงไทยกัมพูชาตรงนั้นนะ่ะพื้นที่ตรงนั้นนะครับค่ะถ้าอยากได้โดยไม่สนใจอย่างอื่นยกให้กัมพูชาตามร<ช>ะดับกัมพูชาคือเมื่อเช้าเราเปิดเต็มแล้วนะค่ะ,ะแต่นี่เอามาย้ำว่าฝั่งของคุณปานเทพที่เขาท้วงเนี่ย เขาทวงว่าของไทยอยู่บนฐานของหลักวิชาการถูกต้องค่ะแต่ฝั่งของกัมพูชาเนี่ยเขาไม่ไอยู่บนฐานของหลักวิชาการเพราะฉะนั้นเขาลากไปของเขาเลยอืแล้วถ้าไปยอมเจราจาของเราไปแบบถูกกติกาค่าาผมเพิ่มเติมให้เหมือนต่อยมวยค่ะมาขึ้นเวทีกันเ,เราทําตามกติกาหมดเลยนะค่นะะนมาแบบนวมถูกต้องไม่มีอะไรอยู่ข้างในนวมแต่กัมพูชาเนี่ยมาแบบนวมมีอะไรใส่ในนวมมาด้วย พออ่อยลากเส้นมาล้ํมาเลยเอ,อแล้วเราจะไปยอมเจราจารแบบนี้หรือ,อ,อคือตั้งต้นแบบนี้มันก็จะเสียเปรียบแล้วอ่ะใชะ่พูดอย่างไอันนี้ผมเปรียบเทียบแล้คุณปานเทพไม่ได้พูดอย่างนี้ค่ะนะีแต่เปรียบเทียบให้ชัดขึ้นแล้วคุณปานเทพก็บอกว่าดีที่สุดที่เราจะได้เนี่ยนะถ้ายอมตามเจราจารนี้เราก็เสียต้องไปแบ่งพื้นที่บางส่วนอยู่ดีนะ นี่คือ <Okay. S 1> มุมของกลุ่มที่ไปยื่นหนังสือค่ะนะแล้วมีประเด็นเพิ่เมเติมอีกว่าเอะไอเน,นี้ยมันยังไม่ผ่านรัฐสภาตามรัฐมนุรฉบับปัจจุบันมันต้องผ่านค่ะอ่าแล้วจะเดินหน้าไปได้ยังไงในปัจจุบันสมัยโน้นไม่ผ่านไม่เป็นไรเพราะรัฐมนุรโน้นไงอันนี้รัฐมนุรปัจจุบันอือมอันนี้เป็นประเด็นใหม่ค่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ยมีประเด็นที่ถกเถียงกันโต้เถียงกันผมว่าอย่างนี้ความเห็นผมนะมาคุยเวทีเดียวกันดีกว่าคุยเวทีเดียวกันเลยคุณนนปนม ไม่ต้องเอารัฐมนตรีต่างประเทศมาก็ได้เอาคุณรัฐนตรป h มา m นี่แหละมาค่ะแล้วฝั่งเราก็คุณปานเทพก็มาคุยกันไหมอยู่บนครั้งเดียวกันไม่ใช่ผมต้องมาเปิดทีละครังทีละครั้งเพราะเราต้องการให้ประโยชน์สูงสุดกับคนดูเหมือนให้ดีเบตกันเลยให้คนดูได้เห็นว่าประเด็นนี้ฝั่งนี้ว่าอย่างนี้ประเด็นนี้หักล้างกันยังไงอืมจะได้ไม่ต้องมาผมต้องไปสองทีสองทีมาเนะเอาประเด็นมาเล่าค่ะซัดกันเลยให้คนดูได้เห็นว่า มันเป็นยังไงกันแน่เพราะมันต้องอยู่บนฐานของข้อเท็จจริงและเหตุผลไม่ใช่วาทะในการโต้วาทีเพราะเรื่องนี้เรื่องบ้านเรื่องเมืองนะครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆน,นะนะอันนี้เป็นความเห็นผมนะแต่รัฐบาลวันนี้ยังไม่ยกเลิกม4ค่ะแต่บอกว่าได้รับหนังสือแล้วกาลังพิจารณาว่ามันมีข้อเสียอะไรยังไงไหมนะก็รอดูว่ารัฐบาลจะเดินต่อ,อยังไงนะแล้วฝ่ายที่เห็นว่าถ้าเดินต่อมันเสียหายนะะเขาจะขับเคลื่อนยังไงต่อ Okay, that was good news again. Uh if you guys want more about kinda news, guys, please comment down below and take care of the guys. Bye bye.